กองพลทหารราบที่ 7 นะครับจัดหน่วยทหาร Army Delivery ครับนำอาหารไปมอบให้กับผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงเพื่อคลายความเดือดร้อนจากผลกระทบของโควิด -19 ครับ กำลังพลจากกองพลทหารราบที่ 7 พร้อมหน่วยขึ้นตรงได้มีการจัดหน่วย Army Delivery นำอาหารปรุงสุกพร้อมน้ำดื่มและข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนรอบค่ายของตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 10 หมู่บ้านซึ่งเป็นที่ตั้งของกองพลทหารราบที่ 7 โดยมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ยากไร้จำนวน 42 รายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางออกมารับอาหารหรือเข้าถึงการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆและหลายครอบครัวนะครับได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กันชาวบ้านก็ต่างขอบคุณนะครับทหารไม่เคยทอดทิ้งประชาชนในยามที่เดือดร้อนทั้งนี้กองพลทหารราบที่ 7 ได้จัดโครงการ Army Delivery ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับปฏิบัติภารกิจไปแล้ว 8 ครั้งส่งอาหาร Delivery ตรงถึงหน้าบ้านประชาชนไปแล้วกว่า 500 กล่องครับ